Tense สุดท้ายแล้วนะคะของ past tense นั่นก็คือ past perfect con Past perfect con เนี่ยจะมีโครงสร้างก็คือ ประธาน แน่นอนอยู่แล้วประธาน บวกส่วนที่เป็น perfect ก็คือ has have บวกช่อง 3 แต่ในที่นี้เป็น past เพราะฉะนั้น verb to have ก็เปลี่ยนเป็น had had verb ช่อง 3 ของ had been บวก verb ing เพราะว่า continuous ใช่ไหมคะ ing past perfect con เนี่ย มีหลักการใช้อยู่แค่อย่างเดียว แล้วก็เหมือนกับ past perfect ด้วยจำได้ไหมคะว่า past perfect ในหลักการใช้ที่ 2 ก็คือกับเกิดขึ้นกับ 2 เหตุการณ์ เหตุการณ์เกิดก่อนใช้ past perfect เหตุการณ์เกิดทีหลังใช้ past simple อันนี้เหมือนกันเลยค่ะน้อง แต่เปลี่ยนที่ว่าเหตุการณ์เกิดก่อนที่จะเป็น past perfect กลับกลายเป็น past perfect con ใช้เหมือนกัน ก็คือเหตุการณ์หนึ่งเกิดก่อน เหตุการณ์หนึ่งเกิดหลัง แต่จะเน้นย้ำมากกว่าแค่นั้นเอง ง่ายๆเลย จะไม่ต้องจำไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็คือตัวอย่างนี้ When Somchai came into my life, I had been going out with Somsak for 3 years. บอกว่าเมื่อตอนที่สมชัยเนี่ย เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันน่ะเดทกับสมศักดิ์มาตั้ง3 ปีแล้ว จะย้ำบอกว่าโอ้แบบเนี่ยนะ คือเหมือนเสียดายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะน้อง พอสมชายเข้ามาเนี่ย โอ้โหฉันดันไปเดทกับสมศักดิ์ได้ตั้ง3 ปี คือเล่าถึงในอดีตถูกไหมว่าแบบเอ้ยตอนนั้นเนี่ยนะ ระหว่างที่กำลังเดทดึงดึงดึงกับสมศักดิ์อยู่เนี่ย สมชายก็เข้ามาในชีวิต สิ่งที่เกิดก่อนคือ past tense came into my life ก่อนหน้านั้นก็คือฉันเดทกับสมศักดิ์มาเป็นเวลา 3 ปีแล้ว ก็คือเกิดเรื่อยมาถึง 3 ปี จะจบหรือไม่จบไม่รู้ แต่ว่าเหตุการณ์ที่สมชายเข้ามาเนี่ย เกิดทีหลัง เราก็ได้เรียนจบเรื่อง tense ไป 2 เรื่องใหญ่ๆ ก็คือ present tense กับ past tense นะคะ มาถึง tense สุดท้ายก็คือ future tense Future tense อย่างชื่อมันบอก future ก็คือเป็น tense ที่เกี่ยวกับอนาคตการนะคะ tense ที่เกี่ยวกับอนาคตก็มีอยู่ 4 ชนิดย่อยๆ เหมือนดัง past tense แล้วก็ present tense ก็คืออันแรก future simple โครงสร้างของ future simple คืออะไร ประธานแน่นอนค่ะ แล้วก็ verb ที่จะบอกถึงอนาคตนี่ก็คือ verb ช่วย will แล้วก็ shall เมื่อมี will shall ปุ๊บเนี่ย verb ที่บวกได้จะต้องเป็น verb ช่องหนึ่ง ประธานบวก will shall บวก verb ช่องหนึ่ง แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าปัจจุบันนี้ verb ช่วย shall ที่มักจะใช้กับประธาน I และประธาน we มักไม่เป็นที่นิยมใช้ในปัจจุบัน คนส่วนใหญ่หรือที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็จะใช้ will แทนไปหมดเลย ไม่ค่อยได้ยินมีคนใช้ว่า I shall หรือ we shall แต่ shall เนี่ยก็ยังคงจะมีให้เห็นอยู่ในประโยคชักชวนหรือว่าประโยคขอร้อง พี่มีตัวอย่างให้ดูกันนะคะ ตัวอย่างแรก Shall we go to the movies tonight? Shall we เราไปดูหนังกันคืนนี้ดีไหม นี่เป็นการชักชวนว่า อุ้ยไปดูหนังกันไหม ใช้ shall we ชวนใครก็ต้องเป็น we ใช่ไหมคะ ชวนตัวเองนี่ก็ออกบ้านนิดนึง สำนวน go to the movies ก็คือไปดูหนังนั่นเอง ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นประโยคขอร้อง Shall I close this window? ให้ฉันช่วยปิดประตูให้ไหม ก็คือบอกขอคนข้างๆบอกเออนี่นะเออให้ฉันปิดประตูให้ปิดหน้าต่างให้เธอไหม นี่เป็นประโยคขอร้อง ใช้ shall I นอกนั้นเนี่ยน้องจะใช้ will แทน shall ไปเลยก็ได้ไม่ผิดนะคะ มาถึงการใช้ future simple กัน การใช้หลักๆของ future simple ก็จะมีแค่ 2 อันเท่านั้น นั่นคือการใช้ข้อที่ 1 จะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต ที่คิดที่หวังที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้น ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดในอนาคต ที่คิด หรือหวัง หรือว่าคาดการณ์ว่าจะเกิด ต้องในอนาคตเท่านั้นนะคะ แล้วจะมีคำอะไรบ้างที่บ่งบอกความเป็นอนาคต คำบ่งเวลาก็จะมีที่เรารู้แน่ๆคือ tomorrow บอกอนาคตแน่ๆคือพรุ่งนี้ และมีพวกสำนวนที่เป็น next บวกอะไรก็ได้อย่างเช่น Next month เดือนหน้าบอกอนาคตใช่ไหมคะ หรือจะเป็น next year ปีหน้า แล้วก็อื่นๆน้องก็ไปบวกเอาเองนะคะ next semester เทอมหน้า next life ชาติหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็จะมี soon เร็วๆนี้ มี later ถัดมาต่อมา คือบอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อมา ซึ่งเหมือนกับคำว่า afterwards ก็คือหลังจากนั้น ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มักจะผิดกันก็คือ tonight ฟังดูเหมือนมันอยู่กับวันนี้ถูกไหมคะ คือคืนนี้มันน่าจะเกี่ยวกับ present tense แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็สามารถจัดกลุ่มเข้าไปในอยู่ในคำบ่งเวลาของ future simple ได้ มีตัวอย่างอยู่อันนึงที่พี่จะมาให้ดูก็คือ น้องๆก็เรียนภาษาอังกฤษกับพี่ใช่ไหมคะ ก็เลยหวังว่า โอ๊ย ถ้าฉันเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษกับซีดีชุดนี้แล้วเนี่ย ฉันเนี่ยจะต้องได้คะแนนเอนทรานซ์100เต็มแน่ๆเลย อันนี้คือสิ่งที่เราคาดเอาไว้ในที่จะเกิดในอนาคตถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจะใช้ future simple ประโยคตัวอย่างบอกว่า After studying English through these CDs, I hope that soon I will be able to get 100 points from the entrance exam. ก็คือเขาบอกว่าหลังจากเรียนภาษาอังกฤษด้วยซีดีเหล่านี้ through ใช่ไหมคะ บอก through ว่าโดยผ่าน ก็คือเป็นบอกวิธีการที่เราจะได้อะไรมาสักอย่าง หลังจากเรียนภาษาอังกฤษผ่านซีดีชุดนี้แล้ว I hope ฉันหวังว่า อันนี้เห็นชัดเลยว่าเป็นการคิดหวังเอาไว้ that soon คำบ่งเวลาของ future ฉันหวังว่าในไม่ช้าวันนี้ I will be บวกช่องหนึ่ง able to get 100 points from the entrance exam จะได้คะแนนภาษาอังกฤษ 100 เต็ม ในการสอบ entrance มาดูสำนวนนะคะ to be able to แปลว่าสามารถเหมือน can นั่นเอง เป็นสำนวนหนึ่งที่น้องต้องจำไว้นะคะ to be able to จะต้องบวก verb ช่องหนึ่ง be able to get นั่นเอง ฉะนั้นถ้าดูตามประโยคตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่า เขามีจุดเวลาที่ว่าหลังจากเรียนซีดีนี้แล้ว ก็หมายความว่าตอนนี้เราเรียนอยู่ มันเป็นปัจจุบันถูกไหมคะ พอผ่านไปถึงเรียนจบนั่นคืออนาคต พอหลังจากเรียนจบแล้วหวังว่าจะได้ 100 เต็มนั่นคืออนาคตที่คาดหวังเอาไว้ เพราะฉะนั้นต้องใช้ future simple ดูตัวอย่างอันต่อไป I will tell you about her secret later. ฉันจะบอกเธอเกี่ยวกับความลับของหล่อนนะทีหลังนะ มี later I will tell will บวก verb ช่องหนึ่ง ก็คือชียังอยู่ใกล้ๆนั่นเองกำลังอุ้ยเมาส์อย่างมันอยู่ดีชีเดินมาเฮ้ยเมาส์ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวฉันไปเมาส์ให้ฟังทีหลังก็แล้วกัน นั่นคือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปอนาคต เพราะฉะนั้นใช้ future simple เหมือนกันนะคะ